ครับและขณะนี้เราอยู่ตรงบริเวณจุดที่จะขึ้นไปชมความมหัศจรรย์ของแหล่งเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬนะครับผมนั่นคือบริเวณอุทยานชาติภูสิงห์หรือหินสามวาฬซึ่งมีจุดท่องเที่ยวหลายๆจุดด้วยกันมาที่นี่จุดแรกครับ ทางขวามือของผมนั่นคือตรงบริเวณจุดที่เช็ค โควิดนะครับเข้ามาเนี่ยมาตรการความปลอดภัยจะมีจุดเช็คโควิดวัดอุณหภูมิก่อน ส่วนทางซ้ายมือพอจุดเช็ค โควิดเรียบร้อยเราก็จะไปจองรถครับการจองรถค่าขึ้นนี่รถนั่งได้คันละห้าคนค่าใช้จ่ายห้าร้อยบาทต่อคันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนมีอะไรมั่งตามผมไปครับ นี่ครับมาเลยครับหินสามวาฬบึงกาฬเราขึ้นรถอย่างนี้ไปด้วยกันเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันครับดูความสวยงามดูวิวทิวทัศน์แห่งความสวยงามว่าเป็นยังไงเชิญครับ ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วครับจุดแรกของการขึ้นไปสัมผัสธรรมชาติของ หินสามวาฬหรืออุทยานชาติภูสิงห์สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่ครับ
ครับผม
พี่อุดรตรงนี้อยู่ตรงไหนนะของพื้นที่
อ่าอยู่ลานธรรมนะครับลานธรรมครับผม
ลานธรรมได้ชื่อว่าลานธรรมความมหัศจรรย์ของหินตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่า ก็มองขวามือของผมนะครับจะเป็นหินรูปสิงโตนอนหมอบนะครับ
อ่า ที่มีต้นไม้อยู่ประมาณทัดใบหูสิงโตเนาะ
ครับครับใช่ครับ
อ่านั่นเป็นรูปเหมือนลักษณะสิงโตเลยสิงโตนอนหมอบมือขึ้นไปข้างหน้าก้นเขาโด่งมาด้านนี้ หรือมองอีกทีพี่ว่าเหมือนอะไรนะ
อ่ามองมาซ้ายมือพระนอนครับ
มองซ้ายมือพระนอน
ครับมาอีกซ้ายมือใช่ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นเศียรพระนี่เป็นเพราะร่างกายของท่านเนาะ
ใช่ครับ
แล้วบาทท่านอยู่ทางด้านหลังแม่เด็ดมากเลย อยู่ที่ลานธรรมจากลานธรรมจุดต่อไปไปไหนกันครับ
ก็ขึ้นรถไปต่อ
ขึ้นรถไปต่อ
อ่า ไฮไลท์เลยครับสามวันเลยครับ
สามวันนะครับแล้วไปเจอประมาณพ่อแม่ลูก
ครับ อ่า ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ไฮไลท์ของหินสามวาฬนี้เป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกัน อากาศมันช่างสดชื่นเหลือเกินเวลานี้ พี่อุดรครับตอนนี้เรายืนอยู่ตรง
จุดชมวิวถ้ำฤาษีครับตรงนี้
อ๋อจุดชมวิวถ้ำฤาษีเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูสิงห์
ครับ
หรือหินสามวาฬที่เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับ
เนาะแล้วมองไปเบื้องหน้ามันมีอะไรยังไงมันเห็นน้ำน้ำนั่นคืออะไรพี่น้ำน้ำก่อน
อ่า แม่น้ำโขงครับ
อ๋อนั่นคือแม่น้ำโขง
ครับ
โอ้เราวิ่งจากแม่น้ำโขงมาไกลโขอยู่นะ
ครับ
นะครับแล้วนี่คือแนว สวนยางทั้งหมดของพี่น้องชาวจัง
ครับใช่ครับ
จังหวัดบึงกาฬเนาะ
จุดนี้จะเป็นสวนยางครับจุดนั้น
สวนยาง
อ่าจุดจุดนั้นจะเป็นของป่าไม้อยู่ครับป่าสงวนอยู่
อ๋อซ้ายมือเป็นป่าสงวนอยู่
ครับเป็นป่าไม้อยู่ครับ
อันนี้เป็นสวนยาง
อ่าเป็นของชาวบ้านครับ
ครับผมรวมไปถึงบริเวณนี้ด้วย
ครับใช่ครับตรงนั้นก็เป็นอุทยานภูวัวนะครับ
นะครับผม อ๋ออันนั้นภูวัวนะ
ครับภูวัวครับ
ภูวัวแล้วก็ที่เห็นเสาส่งทีวีแล้วบ้านบ้านคนเล็ก
อ่าตำบลตำบลชัยพรครับ ตำบลชัยพร
ๆอ๋อนั่นคือตำบลชัยพรนะครับอยู่ในเขตของบึงกาฬเราเหมือนกัน
ครับผม อำเภอเมืองครับ
เขตอำเภอเมือง
ครับผม
จังหวัดบึงกาฬ
ครับ
จะบอกท่านผู้ชมครับบริเวณนี้เป็นแหล่งซึ่งมีความสวยงาม นะครับบรรยากาศดีวิวสวย และพลาดไม่ได้เลยครับถ้าขึ้นมาตรงบริเวณนี้ย้ำอีกทีเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อ่าจุดชมวิวถ้ำฤาษี
จุดชมวิวถ้ำฤาษีแล้วขึ้นมาบนนี้เขาบอกมีไฮไลท์สำหรับสาวๆ
ครับ ครับ
ใช่ไหมสาวๆอ้าวสาวๆเอามาหน่อยสิ
อ่ากระโดด กระโดดไม้กวาด
เอาอาวุธอาวุธมาสาวๆมานี่ ลูกสาวผมมานี่ลูกสาวมานี่ ฮะ
ขี่ไม้กวาดข้ามราวครับตรงนี้
ผู้ผู้ชายไม่ต้องขี่นะผู้ชายไม่ต้องขี่ผู้ชายเหาะผู้ชายเหาะ อ่ะมาเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ไม้กวาดเนี่ยเราไม่ได้กวาดลานนะครับแต่วันนี้เรามีเพื่อดีกว่าขวาดลานเป็นกิมมิคเป็นไฮไลท์ของ อุทยานชาติภูสิงห์นักเที่ยวเข้ามาแล้วถือว่าคุณได้เหาะหมดเหาะยังไงดูน้องสาวผมทำน้องเอิญ น้องเอิญพอไหมเนี่ยนี่
ต้องเข่าเยอะ
ถ้า อ่าจับจับมือตรงอย่างนี้จับมือผู้ชายไม่ต้องหาผู้ชายเออจับตรง เดี๋ยวพ่อหนึ่งอ่าเตรียมตัว ที่สุดของความเป็นบึงกาฬอีกหนึ่งจุดหินสามวาฬนี่คือคำตอบของท่านผู้เกียรติครับ ความสวยงาม ความบริสุทธิ์และสำคัญวิวทิวทัศน์ที่งดงามยิ่งนักของหินสามวาฬ พี่ครับ พี่อุดรฝั่งนู้นตรงนี้ที่เห็นนี่เป็น
สวนยางครับ
สวนยางทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
แล้วเลยไปลึกๆนั่นเป็นอะไรที่มีแม่น้ำน่ะ
ก็แม่น้ำโขงครับประเทศ
แล้วเลยแม่น้ำโขงเลยฝั่งนู้นภูเขานั่นของใคร
ฝั่ง ฝั่งประเทศลาวครับ
สปป.ลาว
ครับ
แสดงว่าตรงนี้เราก็ใกล้กับสปป.ลาวเพียงแค่แม่น้ำขวางกั้น
ครับ ครับผม
แต่เราก็เป็น พี่น้องกันสองประเทศเนาะตรงนั้นอำเภออะไรบอกอีกครั้งพี่อำเภอ
เอ่อตำบลครับเป็นตำบลตำบลชัยพรครับ
ตำบล ตำบลชัยพรแล้วตรงนี้เราอยู่ตรงเป็นส่วนไหนของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูกเนี่ยตรงนี้
อ่าพ่อวานครับ
คุณพ่อที่พ่อวาน
ครับ
แล้วตรงนู้นถัดไปเป็น
ครับแม่ครับ
แม่แล้วคุณลูกตัวน้อย
ครับอยู่นู่นครับ
คุณลูกตัวน้อยอยู่ตรงเล็กๆตรงต้นไม้นู่นนะเดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้ไปชม
ครับผม ครับ
ที่บอกท่านผู้ชมให้ครับว่านี่ทุกวัยมาได้หมด วัยผม วัยพี่ชายผม และวัยน้องสาวลูกสาวลูกสาวเป็นไงขึ้นมาบนนี้แล้ววิวทิวทัศน์
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ ความรู้สึกของหนูเป็นไงบ้างเชิญชวนพวกเราวัยเรามาเที่ยวกันหน่อยบึงกาฬ
มันคือความรู้สึกที่สามารถแบบ ต้องมาชมเองค่ะ คือมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหรือชาวต่างชาติที่รับชมอยู่นะคะ ให้มาท่องเที่ยวที่บึงกาฬกันเยอะๆค่ะ
อยากจะขอบอกครับการคมนาคมสะดวก
ค่ะ
นะครับ ที่พักพร้อม อาหารมี นะครับมัคคุเทศก์พร้อม เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย หนึ่งท่านต่อนักเที่ยวห้าคน ปลอดภัยแน่นอน เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ตรงบริเวณฝั่งนู้นครับพ่อปาวานน้องเอิญตอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ
เราอยู่ที่หินแม่ประวานค่ะ
แม่ปาวานอันนั้นพ่ออันนี้แม่ถูกต้อง
ค่ะและลูกอยู่ไหนเอ่ย
ถ้าลูกนู่นด้านนู้นเลยครับ
อ๋อ
ในพุ่มไม้นั่นคือหินลูกปลาวาฬแต่เป็นหน่วยเล็กเล็กกว่าสองลูกนี้นะครับตรงนั้นเรายังไม่เปิดให้นักเที่ยวเที่ยวชม เราขอสงวนไว้สำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติซึ่งต้องมีเจ้าที่นำชมเจ็ดท่านนักเที่ยว สองท่านเจ้าที่หัวท้ายปิดให้เพื่อความปลอดภัยนักเที่ยวเองนี่คือมาตรการของ ป่าไม้เราที่จะรักษาอนุรักษ์ของดีๆไว้ให้ลูกหลานไทยได้ชมกัน บรรยากาศมันเยี่ยมยอดมากนะ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้มีแดดแต่อากาศไม่ได้ร้อนเพราะเรามีลมมาตลอดเวลาปะทะตัวเราเย็นสบายตลอดเวลานะครับอยากจะขอฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านของรายการเซียนเที่ยว ครั้งหนึ่งในชีวิตไม่มาไม่ได้ไม่มาแล้วเสียใจหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬ